สนับสนุนโดย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ 4G พาเพลินนะครับ เรามาอยู่กับพวกเพื่อนของเรายกเว้นไฟ นี้เราอยู่กับพี่เบนครับ เราสัมภาษณ์พี่เบนว่าทำไมมาที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสดชื่นมากครับ ตั้งแต่ที่มาแล้วเห็นบรรยากาศสวยงามมากครับอบอุ่นดีครับ
มาสัมภาษณ์พี่คูณบ้างครับ
ครับ
มาที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเย็นสบายเลยครับ อากาศเย็น น้ำไหล น่าเล่นมากเลยครับ
โอเคครับ มาสัมภาษณ์เอฟกันครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกแบบ Amazing Immortal มากเลยครับ
โอ้ไม่คุยกับ
เรียกเทียม
คนเป็นไงบ้างครับ มาคนรักด้วยได้ข่าว
มาคนรักด้วยฮะได้ข่าวนะคนรักอยู่ทางนู้นฮะ
อ๋อลองดูคนรักหน่อยดูคนรักดูคนรัก เป็นตากล้องเหมือนกันครับ
ไม่ถูกอ่ะ
ถ้าทำบอม
เฮ้ย
คนที่หล่อที่สุดในกลุ่มเราครับถามนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา ใช่
โอเคครับ ตอนนี้เราจะพาไปขึ้นไปผาเทครับผม ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะไปผาเทกันนะครับ ดูกัน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกหลังสาร ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ผาเทครับผม
ผาเทนะครับผมประมาณ2โล200 เมตรนะครับ โอเค ไปกันเลย สูงเข้ามาดิ ตึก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  มา
เราอยู่ที่ไม้กลายเป็นหินนะครับ ไม้กลายเป็นหิน ไม่ต้องไปที่บ้านตากเลย มาที่นี่ก็เจอแล้ว เนาะ
ตากไกลกว่านะ
สัตว์
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกลังสางนะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาประมาณ2 กิโลเมตรกับอีก 200 เมตรนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผาเทกันแล้วครับ ดูความงดงามด้วยความสวยของผาเทนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็คือจังหวัดตากนะครับผม อยู่ลานสางนะครับ มาเที่ยวได้ครับ ตอนนี้นะครับก็เราพาแนะนำมาเที่ยวแล้วก็ตอนนี้ก็สวัสดีนะครับผม เราพบกันใหม่กับ 4G พาเพลินนะครับ วันนี้ขอสวัสดีที่ชมนะครับผม สวัสดีครับ
What time is it where you are? I miss you more than anything. I'm back at home, you feel so far. Waiting for the phone to ring. It's getting lonely living upside down. I don't even wanna be in this town. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning when it's midnight. Going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad, and my heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. It's so jet lagged.
ไอ้น็อตทำไร
อันที่จะเอาไว้เติมน้ำมัน
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยป้านะเว้ยน็อตมึงดูหน้ามึงดูหน้าคนทำ เอาดูมัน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 
น้ำเขาเสียหมด เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
อันตรายด้วย เฮีย
ร้อนติดที่ร้อนแค่
เป็นไงเอาพวกมึงไง
นี่